เรียน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนาเยียศึกษา รัชมังคลาภิเษกท่านรองณัฐนิชาพัฒน์คิดดีจริง และคณะกรรมการประเมินทุกท่าน คณะครูโรงเรียนนาเยียศึกษารัชมังคลาภิเษกนะคะ ดิฉันนางสาวนุจรินทร์พวังเป็นตัวแทนของกลุ่มสาระการงานอาชีพมานำเสนอในวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันขอแนะนำบุคลากร ทางการศึกษาของโรงเรียนนาเยียศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำทีมโดยนายประดิษฐ์พัญญาตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางณัฐนิชาพัฒน์คิดดีจริงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ต่อไปเป็นบุคลากรกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ มีบุคลากรจำนวน 4 ท่าน ประกอบไปด้วย นางสาวนุจรินทร์พวังตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษนะคะ นางสาววลีลักษณ์มุทวัฒน์ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางโสภินภาการจนลักษณ์ตำแหน่งพนักงานราชการ และนายอักษรพันนาตำแหน่งครูอัตราจ้างค่ะ นะคะ และนี่ก็คือกิจกรรมการเรียนการสอนของกลุ่มสาระการงานอาชีพนะคะ โดยกลุ่มสาระการงานอาชีพของเราจะเน้นการฝึกทักษะการปฏิบัตินะคะ ตามแนวคิดของเนวี่โดยการแบ่งกลุ่มย่อยให้นักเรียนได้ฝึกทักษะในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็ใช้การสอนการเรียนการสอนแบบโครงงาน และบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระนะคะ แล้วก็ เน้น ทักษะอาชีพเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตนะคะ โดย สอนในกลุ่มนักเรียนที่เรียนสายทั่วไปนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะนำไปใช้ในการศึกษาต่อหรือการประกอบในอาชีพในอนาคตได้ ตาม ที่ว่าเก่งดีมีสุขกลุ่มสาระการงานขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ